พวกเราเอาตัวรอดมาได้นะครับจากเกมเมื่อคืนครับที่สนามเซลเฮิร์สพาร์คก็เกือบ หก ฤดูกาลครับไปเยือนคริสตัลพาเลซเนี่ยไม่เคยชนะเลยนะครับผมนั่งดูแมตช์เมื่อคืนนี้ก็มีความรู้สึกเหมือนย้อนกลับไปดูฟุตบอล ยุคพรีเมียร์ลีก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ แบบนี้เลยนะครับมันเป็นยุคที่กลับตาลปัตรครับจากฟุตบอลติกีตาก้าสู่ direct เหมือน Crazy Gang สมัยมีวิมเบิลดัน เจสันยูแบบนี้คุณผู้ชมทันป่ะฮะที่ใช้ร่างกายฉกฉวยโอกาสทุกๆเกมของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ยมีความสูสีกันหมดนะครับอย่างวันเสาร์เนี่ยบอร์นมัธที่แบบ โอ้โหปีนี้เล่นดีมากนำซันเดอร์แลนด์ สองศูนย์ โดนแซง สามสอง เฉยเลยนะครับแมนซิตี้มีโอกาสแพ้แทบจะทุกทีมเจอกับลีดส์เช่นเดียวกับเกมเมื่อคืนนี้ของแมนยูไนเต็ดครับรูเบน อโมริมก็ยอมรับตามตรงเลยครับคุณผู้ชมรู้ไหมว่าครึ่งแรกนะค่า เอ็กโก อ่ะที่มีโอกาสเปลี่ยนเป็นประตูอ่ะแมนยูเท่าไหร่รู้ป่ะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับคือเรียกได้ว่า ไม่มีปัญญาเจาะคู่แข่งเลยแต่สุดท้าย ตีหัวเข้าบ้าน ผู้จัดการทีมเราก็ยอมรับบอกผมขโมยแท็กติกมาจากชาวบ้านมันต้องปรับตัวเพื่อเอาตัวรอดความหมายคืออะไรครับต่อจากนี้นะครับการซื้อตัวผู้เล่นในอนาคตเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปครับนักฟุตบอลเทคนิคสูงๆ พวกตัวเพรียวๆอยู่ยากมาก ใครเป็นต้นรู้ป่ะเลนนี่โยโรคุณลองดูภาพที่เมสันเมาส์ปลอบใจ หลังเกมสิครับเขาสติแตกไปเลยครับคือ เจอกับเอเวอร์ตันกับไอ้เจ้าแบรี่เมื่อคืนนี้เจอมาเตต้าเมตรเก้าสองมันชนซะจนแบบ ไปเตะเขาแบบนั้นอะที่เสียจุดโทษนะครับซึ่งรูเบน อโมริมก็ อธิบายให้ฟังว่าครึ่งแรกเล่นไม่ได้แล้วครึ่งเวลาหลังกลับมาได้ยังไงนะครับเดี๋ยวผมมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังเพราะว่ากองกลางเราสู้เขาไม่ได้เลยคาเซมิโร่นัดหน้าโดนแบนนะส่วนบรูโน่เห็นไหมมีเจ็บ hamstring จะมีการเปลี่ยนแปลงในแมตช์ต่อไปแน่ๆในขณะที่นักข่าวนะครับไปดูในสนามชื่นชมลิซานโดรมาร์ติเนสมากครับบอกว่านี่คือผู้นำทีมที่ไม่มีปลอกแขนครับตั้งแต่ warm up ทั้งที่ตัวตัวเองไม่ได้เป็นตัวจริงนะครับมันเป็นเพราะว่าอะไรรวมถึงโจชัวซักซี คนเนี้ยผมมองต่างตั้งแต่แมตช์ทอฟฟี่สีน้ำเงินคนด่าทั่วบ้านทั่วเมืองคนอังกฤษโมขายไปเลย ผมนั่งดูที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดผมบอกข้างหลังมันมีประโยชน์มากเลยนะ แล้วก็เกมเนี้ยสี่สิบห้านาทีแรกการันตีด้วยเครดิตการดูฟุตบอลเลยถ้าเชสโก้ลงไปตายแน่นอนมาเล่นยากแล้วครึ่งหลังเขากลับมาได้นะครับเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังแบบหลังไมค์ที่ไปเจาะลึกกับนักข่าวมาทั้งหมดในคลิปค่ำคืนนี้ครับ ในช่วงของสะสมวันนี้ครับ ถ้าใครเคยไปหน้าสนามโอลด์ทราฟฟอร์ดนะครับ จะมีคนอังกฤษมายืนอยู่หน้า Theatre of Dream และตะโกนขายว่า Souvenir and Scarf Souvenir and Scarf ก็คือของสะสม แล้วก็ผ้าพันคอซื้อไหมครับ วันนี้ของฝากจากอังกฤษที่หิ้วให้ชิ้นสุดท้ายชิ้นที่สาม ก็คือ ผ้าพันคอของเซนเนอร์ลาเมนนั่นเองครับ โอ้โห ผมบอกเลยว่าเขากลายเป็น ขวัญใจของแฟนบอลปีศาจแดงที่ต่างประเทศแบบไม่ต้องสงสัยก็ Are you Schmeichel? Are you Schmeichel? Are you Schmeichel in disguise? ทำมาเป็นสีเขียวเลยครับ ตัวแทนของปีเตอร์ชไมเคิลนี่คือ The Great Belgium นะครับ ก็คือ อ่าชไมเคิลเขาเรียก The Great Den เนี่ย Great Denmark ผู้ยิ่งใหญ่ อันนี้ผู้ยิ่งใหญ่แห่งเบลเยียมนะครับ ผมบอกเลยว่า โอ้โห คนซื้อเยอะมากครับ ผมต้องไปทัก สั่งจองแล้วก็เดินกลับไปเอาเนี่ยประมาณสามรอบไปโอลด์ทราฟฟอร์ดสามครั้งจองสามรอบผมได้มาเต็มที่ทั้งหมดสิบห้าผืนรีบแย่งกันโดยด่วนที่สุดถ้าใครชอบเซนเตอร์ลาเมนนะครับแล้วก็ผมอย่างที่บอกครับหิ้วเองลดสองร้อยค่าขนส่งชิปปิ้งไม่ต้องเสียอันนี้ผมขนใส่กระเป๋าเดินทางมาให้ หนึ่งพันสามร้อย มีสิบห้าผืนไม่รับ pre-order จนกว่าผมจะบินกลับไปครั้งที่สามพันที่แปดผมจะไปเมษายนนี้เพราะฉะนั้นใครอยากได้ ผู้รักษาประตูของเรา เซนเนอร์ ลัมเมนส์ หนึ่งพันสามร้อย บาทลดให้สองร้อยจากค่าขนส่งที่ไม่ต้องเสียผมขนมาให้สิบห้าผืน ด่วน คือเกมเมื่อคืนเนี่ยนะครับเราเดาการจัดทัพของอโมริมง่ายมากเลยครับหลังจากสร้างความผิดพลาดมาในแมตช์ที่เจอกับเอเวอร์ตันไม่ยอมใช้เมสันเมาส์วันนี้ก็กลับมาใช้ในตำแหน่งที่คุณชอบมาก่อนนั่นแหละตั้งแต่ต้นซีซั่นเพื่อแทนคุณย่าเซิร์กซีก็แทนเชสโกและไอ้เท้าซ้ายที่ไปอยู่ทางขวาสองคนที่คุณใช้ขึ้นเกมเนี่ยก็ใช้ไปเลยทั้งอามัดแล้วก็ทางฝั่งของเอมบูโมนะครับแต่ว่า มันเป็นแมตช์ระบบชนระบบคำนี้คือ สองสโมสรเจอกันเล่นระบบเดียวกันคล้ายๆ สี่ สี่ สอง อันนี้คือหลังสามนะครับมันคือ สาม สี่ สอง หนึ่ง สาม สี่ สาม แบบนี้ครับระบบชนกันซึ่งมันเห็นได้ชัดเลยครับว่ารูปแบบการเล่นเนี่ยแมนยูสู้คริสตัลพาเลซไม่ได้เลย พาเลซมาด้วยความดุดันกว่าทั้งที่พักน้อยกว่าถึงสองวัน คริสตัลพาเลซไม่เคยเล่นบอลยุโรปนะครับนี่เพิ่งได้ไปเล่นแพ้สตาร์บุกมา เตะพฤหัสบดี แล้วก็วันอาทิตย์ แมนยูไนเต็ดเคยอยู่ในยุคของมูรินโญ่เตะ พฤหัสอาทิตย์พฤหัสอาทิตย์ลากเลือดแต่ครึ่งแรกแมนยูกลางสู้เขาไม่ได้เลย ระบบพาเลซดูช่ำชองมีเทคนิคกว่าเยอะโอกาสยิงครึ่งแรกของปีศาจแดงสองครั้งมาจากบอลทุ่มของดาโลคาเซเมโลเข้าไปมั่วๆแล้วก็หม่งลูกนึงเกือบเข้านอกนั้นทุกคนมองตรงกันว่ารอเวลาโดน ถูกไหมครับนี่ยังดีว่ามาเตต้า ถึงแม้มันจะป่วนเกมรับของแมนยูได้โอ้โหเป็นนัดที่เดอริกก็เละนะ เมตรเก้าสองของชองฟิลิปอ่ะมันขึ้นโมแต่ละทีเนี่ยไม่ต้องเปรียบเทียบกับไอ้คู่หูสองข้างเลยชอสู้ไม่ได้โยโร่นี่คือแบบ อยู่ในช่วงกำลังเป๋หนักๆเลยนะครับน่าเห็นใจอย่างที่ผมเกริ่นไปตอนต้นเพราะว่าฟุตบอลเทคนิคที่มีการใช้เท้าบอลกับเท้าได้ดี การโยกหลอกขึ้นเกมได้เหมือนในยุคสมัยก่อนเนี่ยกับพรีเมียร์ลีกปีนี้ มันกลับตาลปัตรจริงๆมันเหมือนนั่ง time machine โดเรมอนอ่ะย้อนกลับไป ต้น เก้าสิบอ่ะ เก้าสิบสอง เก้าสิบสี่ เก้าสิบสาม แบบเนี้ย คือมันเล่นบอลทุ่มยาวอะนะ มันเล่นบอลแบบโยนแล้วขึ้นไปหม่งกันแบบเนี้ยซึ่ง การซื้อตัวในอนาคตอันใกล้เนี้ยมันจะเปลี่ยนไปเลยนะครับเหมือนที่วิดิชเคยบอกว่าปีแรกของเป๊ปกับแมนซิตี้เป๊ปซื้อนักฟุตบอลเก่งพอมาปีที่สองปีที่สามเป๊ปซื้อนักบอลแข็งแรงก่อนค่อยเก่งแบบนี้เลยครับเพราะสมัยเนี้ย จากฤดูกาลก่อนๆที่เทรนฟุตบอลมันต่อกันจากข้างหลังแกะ pressing ใช่ไหมแมนซิตี้ไม่มีทางโยนโยนคือการเตะทิ้ง เดี๋ยวนี้คือมัน direct กันเต็มที่ แล้วทีมใหญ่มันดันเอากับทีมเล็ก มันจะสูสีกันทุกสนามไม่มีเต้ยแล้วครับบาร์เซโลนาว่าเทพๆโดนเชลซีกด สามศูนย์ เปเชที่ว่า เจ๋งๆเจอสเปอร์เกือบแพ้แบบเนี้ย ถูกไหมครับเรอัลมาดริดเสมอมาไม่รู้กี่แมตช์คือเทรนฟุตบอลมันเปลี่ยนไปโดยเฉพาะในฟุตบอลอังกฤษ ไอ้มาเตต้านี่คือเล่นขโยกเละเทะแมนยูมีปัญหามากโยโร่กำลังลำบาก นะครับมันเหมือนกับแมตช์ที่เขาเจอกับแบร์รี่ของเอเวอร์ตันนี่แหละ นะครับก็เลยทำให้ ปีศาจแดงเนี่ย สู้ไม่ได้ในบอล direct กองกลางก็เป็นรองคาเซมิโร่กับบรูโน่ไม่มีสู้ใครไม่ได้เลย คาเซเหมือนลงไปแล้วกลับมาเป็นยุคที่ไม่มั่นใจว่า ฉันจะต้องโดนวิ่งแซงแน่ๆเลยว่ะมันจะต้องมีใครมันอยู่ข้างหลังก็เตะมั่วนะครับคือแบบ เรียกว่าหมดสภาพมากใน สองสาม เกมหลังสุดเนี่ยผมยังคิดในใจเลยนะว่า ก็รู้ว่าตัวเองสามสิบสามแล้วเนี่ยก็ยังคงฝืนเล่นฟุตบอลโลก รอบคัดเลือกกับบราซิลอยู่ทั้งที่จริงๆบราซิลก็เข้าไปแล้วก็เล่นอุ่นเครื่องอยู่เนี่ยอุ่นเครื่องเล่นอยู่เนี่ย พวกเนี้ย ถึงแม้ล่าสุดผมคุยกับพี่บอลพี่บอลบอกเอ้ยมันเล่นได้มันมีสี่วัน แต่คุณลองดูว่านักฟุตบอลที่มันไม่ติดทีมชาติอย่างลูกชอครับลูกชอมันสามารถที่จะเล่นยาวๆกับแมนยูได้เลยเพราะว่ามันไม่ติดทีมชาติอังกฤษมันมีผลจริงๆนะครับอดัมวอร์ตันเล่นเป็นยังไงครับสุดท้ายเนี่ยยังดีที่เมื่อคืนมาเตต้ามันไม่คมมันมีโอกาสหลายรอบเดลิกลื่นเห็นไหมแล้วยิงไม่ได้นะครับก็เลยสุดท้ายมาโดนจุดโทษซึ่งก็เป็นอย่างนั้นนะครับหันมาอยู่ดีก็ไปเตะเขานะครับก็เสียจุดโทษไปแต่ว่าไอ้ลูกจุดโทษเนี่ยพูดอีกทีนึงก็คือ เขายิงไปโดนเท้าซ้ายก่อนมันเหมือนฮูเลียนอัลวาเรส ด้วยกฎใหม่เนี่ยมันต้องกลับมายิง retake ภาษาอังกฤษ retake คือยิงใหม่ นะครับและอย่างฮูเลียนอัลวาเรสนี่คือเขายิงชนเสาใช่ไหมฮะไอ้นี่ยิงแล้วยิงเข้าแล้วโกพุ่งผิดทางเนี่ยจริงๆมันก็สมควรที่จะให้ยิงใหม่อยู่แล้วบรูโน่ก็หัวเสียนะครึ่งแรกเนี่ยโอกาสแมนยูไม่มีเลยนะพอครึ่งเวลาหลังมาเนี่ยก็เห็นได้ชัดว่าคริสตัลพาเลซแผ่วลงไปชัดเจน พอเขาเล่นบอลยุโรปแมนยูพักห้าวันคริสตัลพาเลซพักสองวัน อโมริมก็ให้สัมภาษณ์แมนยูพักสี่เดี๋ยวก่อนนะเตะจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ห้าวันห้าวันนะครับเขาเตะวันอีกทีวันอาทิตย์ อโมริมก็บอกว่าเห็นตั้งแต่ท้ายครึ่งแรกว่าคู่ต่อสู้เอาบอลมาตั้ง
Half, the last fifteen minutes, they were
และต่อบอล
they were tired,
เริ่มลำบากเขาก็มองว่าบอกนักเตะว่าเอ้ยเนี่ยแรงพวกเองเหลือเยอะกว่าถ้าเองบดบี้บี้เนี่ย
um, but main change was the the intensity and the pace of
เผลอๆยิงลูกแรกได้
our of our game, even the quality when we connect, especially Josh in the second half was different.
มีโอกาส แซงขึ้นนำแล้วกลับสู่เกมแล้ว control บอลเอา ก็เท่านั้นเอง นะครับแต่ว่าเมื่อคืนเนี่ย
I think in the end we deserved the, the three points, and I'm really happy to get that.
โอลิเวอร์ กาสเตอร์เขามาคุม ทางฝั่งของเอมูโมดีเขาซ้อนสองตลอดซึ่งเป็นเกมที่เอมูโมเล่นไม่ออกเลยไม่มีใครช่วยนะครับแต่ดาโลได้รับคำชมจากนักข่าวว่าการที่เขาลงมาแทนดอกู
Uh,
ทั้งบอลทุ่มและสองประตูที่แมนยูได้ฟรีคิกมาจากเขาโดนทำฟาวล์เขาโดนเอเคเทียทำฟาวล์ลูกแรกและลูกที่สองเป็นเกฮีนะครับก็ขโมยกินใช้วิธีแบบนี้ เปิดไปให้โจโฉเซิร์กซีซึ่งเซิร์กซียิงลูกที่สวยมาก นะครับผมดีใจมากเขาจะได้ให้ความเชื่อมั่นกลับมาคือผมอ่ะ ไม่ได้ชอบเป็นการส่วนตัวตั้งแต่ตอนซื้อมาแล้วเพราะผมเห็นตั้งแต่ตอนอยู่บาเยิร์น นะครับว่าเด็กมันอาจจะเป็นทรงนี้นะครับโอ้โหตอนอยู่โบโลญญาเนี่ยได้รับการยอมรับว่าเป็นโรนัลดินโญ่คือหัวฟูฟูเล่นบอลคล้องแบบนี้ใช่ไหมครับคือมันยากอยู่แล้วนะครับแต่ว่า จากเกมที่เจอกับเอเวอร์ตันคุณจะไปเอาอะไรกับเด็กที่มันไม่ได้เล่นบอลเลยครับ คุณเป็นกุ๊กคุณเป็นเชฟทั้งผัดกับข้าว คุณไปเที่ยว ซัมเมอร์แล้วสามเดือนคุณกลับมาคุณยังกะน้ำปลาไม่ถูกอ่ะคุณเข้าใจป่ะคุณคุณเป็นคุณหมออ่ะคุณไม่ได้ผ่าตัดนานๆนะมือคุณไม่สั่นขึ้นเหรอต่อให้ผมเป็นนักพูดอ่ะผมไม่อยู่บนเวทีอ่ะถ้าผมไม่ได้พูดมาเลยหนึ่งปีอ่ะผมก็ต้องเตรียมสคริปต์ให้ชัวร์เพราะผมก็สนิมเกาะอ่ะ อีกอย่างหนึ่งเหมือนคุณไม่ได้พูดภาษาอังกฤษนานๆหรือว่าคุณไม่ได้พูดภาษาจีนนานๆสมองคุณตามไม่ทันนักฟุตบอลเป็นเหมือนกัน รุ่นกับไอ้นัดที่แล้วไอ้เซิร์กซีมันโดนด่าเวอร์เกินคือนักบอลมันไม่ได้เล่นมาเลยอะครับ คุณเหมือนวาตารุเอนโดเหมือนคอบบี้เมนูคุณจะมาปึ้งปุ๊บแล้วมันจะเล่นได้เลยเป็นไปไม่ได้แล้วผมกล้าพูดเลยนะครึ่งแรกที่เซิร์กซีเล่นอ่ะถ้าเป็นเชสโก้ตาย เกมเข้าปะทะโคตรไวเลยเซิร์กซีมันมีความเร็วความแบบเอาตัวรอดฟึบฟับฟึบฟับแล้วพอยิงได้มีความเชื่อมั่นซึ่งอโมริมก็ชมบอกว่าไม่ใช่แค่เขายิงประตูนะแต่เขาหลอกกองหลังได้ดีนั่นคือความเข้าใจที่ยอดเยี่ยมก็คือเขาแอบไปหลบอยู่ข้างหลัง แล้วก็วิ่งอ้อมตอนที่บรูโน่จ่ายไม่ล้ำหน้าแล้วยิงเสาแรกเรียบร้อยดีนเฮนเดอร์สันเนี่ยเจอแมนยูเฮเหนียวทุกทีลูกนี้ก็ปลดล็อกเลย นะครับแล้วก็ เขาบอกว่าเซิร์กซีทำให้ทีมเล่นดีเพราะครองบอลได้ส่วนลูกที่สองนี่ก็เป็นความไหวพริบของบรูโน่บรูโน่เขาเป็นคนเก็บกินเก่งอยู่แล้ว นะครับเป็นคนที่มองเกมตลอดและเมสันเมาส์หันมากระซิบนิดนึงอ่าเขียนเล่นยิงเลยทั้งที่ดีนเฮนเดอร์สันสั่งกำแพงแล้วนะครับพอ สองหนึ่ง เสร็จคริสตัลพาเลซผู้บรรยายภาษาอังกฤษบอก running out of gas คือน้ำมันหมดวิ่งไม่ไหวนะครับแมนยูก็ครองจริงๆควรจะได้ประตูที่สามด้วยสุดท้ายไม่ได้มานะครับก็เป็นเกมที่เราเอาตัวรอดมาได้ซึ่งอโมริมก็พูดหลังแมตช์บอกว่าบางครั้งมันก็ต้องขโมยกิน ผมก็ ไป steal steal คือขโมยแท็กติกจากชาวบ้านนี่แหละ ผมเรียนรู้ในการอยู่ที่อังกฤษ ก็หลายๆนัดนักเตะเขาก็เล่นไม่ดี แต่เขาก็เอาลูก set piece แบบนี้ชนะมาได้ ล่าสุดแมนยูมีลูก set piece อันดับหนึ่งของลีกนะครับในการได้ประตูจากลูกนิ่งเท่าอาร์เซนอลที่สิบลูกนะครับและสอง assist ของบรูโน่นะครับทำให้เขาทำสถิติแซงพอลสโกไปแล้วนะครับสโกเนี่ย ตลอดอาชีพการค้าแข้งให้แมนยูจ่ายบอลไปให้เพื่อนยิงประตูไปห้าสิบห้าลูกบรูโน่ห้าสิบหก นาทีนี้เขาเป็นรองสามตำนานของปีศาจแดง คือเบคแคม เบคแคมเปิดไปแปดสิบลูกเวนรูนี่เปิดไปเก้าสิบสามและอันดับหนึ่งตลอดกาลคือแลนกิกส์ assist ไปหนึ่งร้อยหกสิบสองบรูโน่เป็นอันดับสี่แซงพอลสโกแล้วนะครับอย่างไรก็ตามครับบรูโน่เฟรนเดสก็เล่นไม่ดี ในช่วงครึ่งแรกแล้วก็ฮึดกลับมา จนในที่สุดเห็นบอกว่าเป็น Man of the Match นะแม้ว่าเขาจะเจ็บ hamstring เอ่ออาโมริบอกว่าเขาโดน tackle แต่จริงผมนึกว่าเขาเตะวืดอะไอ้ลูกที่เตะวืดแล้วไม่โดนเห็นไหมฮะ พยายามจะเหวี่ยงอะผมว่าเขาน่าจะเจ็บจากจังหวะนั้นนะส่วนคาเซมิโร่โดนแบนนะครับนัดหน้าเพราะว่าโดนใบเหลืองไปนะครับในขณะที่ทางฝั่งของออลิเวอร์กลาสเนอร์ก็ยอมรับครับบอกว่าคริสตัลพาเลซเนี่ยไปลงทุนในบอลยุโรป คุณก็เห็นอิสมาอิลาซาเจ็บไปเลยเห็นป่ะมาเตต้าก็ลงติดต่อกันแปดเกมแบบเนี้ยมันก็ไม่ไหว นะครับเช่นเดียวกับมาร์เกฮี ก็เห็นเห็นอยู่ว่าเราเราล้าจริงๆเราคิดถึงซัมเมอร์มากว่าเราน่าจะเสริมทัพได้ดีกว่านี้นะครับ ในขณะที่รูเบนอาโมริมก็บอกว่า เอ่อนักข่าวถามนี่ไปเอาเซิร์กซีมาขยับเล่นกับเอบูโม่เนี่ยทำไมอยู่ใกล้ๆกันเล่นดีเขาบอกอ๋อไม่ฮะ ผมแค่สั่งลูกทีมว่า เองเล่นให้มัน alive หน่อย alive คือแบบเล่นให้มันสดชื่นหน่อยถ้าเล่นให้มันสดชื่นเดี๋ยวมันจะมี space แล้วมันเดี๋ยวมันจะเล่นได้เองนะคือแผนทุกอย่างครึ่งแรกเนี่ยมันวางมาแต่พวกเองเล่น แบบหง่อมมากเล่นบอลช้ามากมันก็ไม่มีโอกาสที่จะทำประตูนะครับแล้วก็นักข่าวชื่นชมลิซานโดรมาร์ติเนสครับแม้ว่าลุคชอเกมนี้ก็เล่นดีมากนะครับบล็อกจังหวะ ช่วยเดลิกไว้ได้นะครับแต่ลิซานโดรครับสตีเวน เอลสันไปที่สนามบอกว่า บ่งบอกความเป็นผู้นำตั้งแต่ในตอน warm up เขาพวกนี้เวลา warm ครับเขาจะแยกกันอยู่แล้วว่าสิบเอ็ดตัวจริง warm กลุ่มหนึ่งก็จะเน้นร่างกายส่วนตัวสำรอง substitution เนี่ยจะ warm อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ นักข่าวบอกว่า มาร์ติเนสเนี่ย warm เสร็จแล้ว พวกแก๊ง ชุดใหญ่สิบเอ็ดคนเข้าไปในห้องแต่งตัว เอ่อมาร์ติเนสตัดสินใจวิ่งตามไปนะครับแต่ว่านึกขึ้นได้ครับว่าเพื่อนยังอยู่ ที่สนามก็หันกลับมามองครับเพื่อดู นักฟุตบอลที่เหลืออยู่นะครับเร่งความฟิตในการ speed ตามเข้ามา เขาบอกว่า แค่เรื่องเล็กๆแบบนี้ครับแต่มันแสดงให้เห็นว่าเขาเป็น leader เขาเป็นผู้นำเขารอเขามีแนวคิดคิดถึงคนอื่น และมาร์ติเนสลงมาทำให้แฟนบอลหายคิดถึงจริงๆ นะครับก็หวังว่าในอนาคตเนี่ยเขาจะไม่เจ็บอีกนะก็ผมว่าเขาควรจะต้องเปลี่ยนวิธีการเล่นนะยังมีแบบ กระแทกหนักๆแบบนี้นะครับด้วยตัวที่เล็กผมว่าเขาเหมือนยูเล่นทิมเบอร์จริงๆนะพูดนอกเรื่องคือเทนฮากอ่ะซื้อนักฟุตบอลใจใหญ่ทุกคนทำไมเขาถึงชอบ โอนาน่าอันนี้ผมพูดจริงนะเขาชอบโอนาน่าเพราะโอนาน่ามันกล้าเล่นไงอ่ะถ้าโกมันไม่บ้ามันเล่นไงไม่ได้หรอก ยูเล่นทิมเบอร์อย่างเงี้ยของอาร์เซนอลเนี่ยนะทำไมเขาชอบมากจะซื้อได้เลยเพราะใจมันใหญ่ เขาชอบอันโทนี่อันโทนี่จริงๆก็เป็นพวกแบบเอาเรื่องนะ แต่แค่มามาลีกอังกฤษมันหลบไม่ได้ผลงานเมื่อเลยก็เลย drop ไปแต่จริงเป็นพวกแบบ กล้าวัดกล้าสู้ใช่เช่นเดียวกับมาร์ติเนสแบบเนี้ยเพราะเทนฮากเป็นพวกดัช ใช่ไหมครับก็เป็นรุ่นน้องเก่าเขานะครับก็หวังว่าในอนาคตเขาจะเป็นอีกหนึ่งคนที่ ขึ้นมาช่วยเรานะครับแล้วก็แมนยู นักข่าวเล่นเรื่องอดัมวอลตันเยอะมากลูกที่พาเลตได้ประตูเนี่ยก็เป็นวอลตันที่พลิกและจ่ายให้มาไตต้านะครับก็เป็นนักฟุตบอลที่ฉลาดแต่ตอนนี้นะครับ อีกหนึ่งคู่แข่งคือมาดริดนะครับเพราะมาดริดอยากได้นักฟุตบอลแทนโทนี่โครสในโซนที่มันใกล้กันนะครับอดัมวอลตันเป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับไปดูคะแนนความสามารถกันนิดนึงครับล่าสุด เอาแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวแล้วกันนะครับมีนักเตะได้สามคะแนนด้วยครับคือโยโรนะครับเมื่อคืนนี้เล่นแย่มากๆเลยนะครับก็เห็นมีกระแสข่าวว่าเขาไปเปลี่ยนรูปในโซเชียลมีเดียเป็นภาพดำด้วยนะครับก็เอาใจช่วยฮะน้องมันคงผิดหวังตัวเองไปนั่ง ก้มจับศีรษะตอนโดนเปลี่ยนเอามาสระอุยลงไปนะครับเมสันเมาส์ก็ปลอบหลังเกมนะครับลาเมนได้หกครับกองหลังเมื่อวานไม่ดีนะฮะเดลิกห้าเลยชอหก นะครับอามัดห้าคาเซมิโร่ห้าบรูโน่เจ็ดดาโร่เจ็ดเอ็มบูโมได้ห้าครั้งแรกเลยนะครับโดนซ้อนสองไปไม่ได้เมสันเมาส์ได้แปดครับเซิร์กซีได้เจ็ดนะครับถ้าจาก สื่อท้องถิ่นของเรา เมาส์ได้ Man of the Match แต่ว่าผมเห็นจากพรีเมียร์ลีกเขาให้บรูโน่นะครับด้วยสอง assist นะครับก็ย้ำอีกทีว่าบรูโน่มีเจ็บ hamstring ไม่แน่ใจว่าเกมวันพฤหัสบดีนี้มีเตะกลางสัปดาห์นะครับจะลงได้หรือเปล่าส่วนคาเซมิโร่โดนแบนแน่นอนนะอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมมองอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับผมแค่มองว่าพรีเมียร์ลีกมันเปลี่ยนไปเยอะเลยครับเหมือนที่เป๊ปบ่นว่าถ้าเล่นกันอย่างนี้ไม่ต้องซ้อมต่อบอลก็ได้เพราะว่ามันมาแบบพุ่งไกลกัน แต่เห็นกองกลางอาร์เซนอลสู้กับเชลซีเมื่อคืนนี้แล้วแบบปวดใจกับกองกลางแมนยูอ่ะโอ้โหมอยเสกไคซิโดแม่งบี้กับ ดีแคนไลท์กับไอ้มิเคลเมเดโนโคตรมันเลยแต่สุดท้ายมันโดนใบแดงนะครับเชลซีนะครับเสมอเป็นหนึ่งหนึ่งเป็นเกมที่สุดยอดมากนะลอนดอนดาร์บี้นะอ่ะคุณผู้ชมมองอะไรคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลยนะครับผมเข้าไปอ่านนะครับช่วงสุดท้ายวันนี้เราปล่อยของสะสมคืออันนี้ครับ ไปหน้าสนามแล้วคุณจะเห็นฝรั่งมายืน Hello Souvenir Scarf Souvenir Scarf เอาของฝากไหม Scarf คือผ้าพันคอ ของ Senne Lammens ผมหิ้วให้ชิ้นที่สามชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับก็หิ้วเอบูโมมาฝากหิ้วนาฬิกามาฝากและอะไรกัน ที่เอามาปล่อยคุณผู้ชมไปเพราะฉะนั้นนี่คือชิ้นสุดท้ายแล้วอ๋อไอ้แก้วกาแฟเมเรต้านะครับอันนี้มีสิบห้าผืนก็ ตัดค่าชิปปิ้งไปเลยเพราะแบกให้นะครับสองร้อยค่าขนส่งไม่ต้องเสียเอาไปเลยจาก หนึ่งพันห้าร้อย เหลือ หนึ่งพันสามร้อย มีสิบห้าผืนเท่านั้นนะครับเซนเนอร์ลอมเมน Are you Schmeichel in disguise ไลน์เข้ามาครับ พันสามร้อย และไม่มี pre-order จนกว่าผมจะกลับไปอังกฤษอีกทีหนึ่งเมษายน และพรุ่งนี้ผมจะประกาศทริปสานฝันที่ แปด ติดตาม ให้ห้ามพลาดแบบ ใจจดใจจ่อ แล้วพรุ่งนี้เจอกัน บ๊ายบายครับ